ครับสวัสดีครับ วันนี้ช่องเด่นวาไรตี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา เป็นคาเฟ่นะครับเป็นร้านกาแฟมีอาหารนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ แบบว่าเจ้าของเขาทำมานะครับทำมาแบบ ก็อยู่ในเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็ ภายในบริเวณร้านนะครับ ในร้านก็ กาแฟก็มาชิมกาแฟนะครับ ก็รสชาติก็ใช้ได้นะครับ โอเคเลย ส่วนพอเรา อิ่มกาแฟแล้วนะครับชื่นใจแล้วก็ทีนี้ก็ รอบบริเวณร้านนะครับ เป็นไฮไลท์ครับ <laughs> ตอนนี้กำลังส่องในร้าน <laughs> รอบบริเวณร้านก็จะ อันนี้เป็นทางเข้าครับเป็นทางเข้า เข้ามาก็ มาเจอพวกนี้เลยครับ เนี่ยครับ มี พันไม้เยอะมากครับร่มรื่น มี การพ่น ฟองอากาศนะครับออกซิเจน พ่นไอน้ำนะครับ <laughs> พ่นไอน้ำสดชื่นครับ ในน้ำก็มีปลา แหวกว่ายนะครับก็มีทั้งปลาเล็กปลาใหญ่ฮะ ก็เพลินก็เพลิน เหมาะสำหรับมา พักเที่ยงหรือว่า ช่วงบ่ายๆหรือมาจอยงานกันครับมันก็มีห้อง มีทั้งห้องแอร์แล้วก็ นอกห้องแอร์ ครับ ที่ไม่มีแอร์ก็มีครับแล้วแต่สะดวก แต่ รอบบริเวณก็ เย็นครับอากาศเย็นสดชื่นครับ เพราะว่าเขาจะพ่น ระบบไอน้ำเนาะ ทำได้ดีมากอันนี้ข้างนอกนะครับ แล้วก็จะมีห้องที่เป็นห้องแอร์นะครับ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับผสมผสานกันนะครับ น้ำก็เป็นลักษณะน้ำวนเนาะ กองอย่างดีน้ำใสๆครับ ใสมาก นูน เนี่ยครับเขาก็ จำลองเป็นน้ำตกเนาะแล้วก็มี นางเงือกนะครับ <laughs> มาจัดวางไว้ในตำแหน่งที่ สวยงามเลยนะครับ <laughs> พอดีวันนี้พักเที่ยงก็พวก ที่ทำงานเขา ก็พากันมาครับ พากันมา ก็อยู่ใกล้ๆครับ42 cafe นะครับ 42 cafe นะครับ and Restaurant นะครับ แล้วก็มีที่พักด้วยครับเห็นว่ามีที่พักครับ มี อย่าง เอาไว้รับแขกครับ เดินทางไกลมาก็เอาไว้รับแขกได้นะครับ เพื่อนๆนะครับ เพื่อนเดินทางไกลมาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับ ได้ ดูแล้วนะครับ มีหลายห้องอยู่ <laughs> นะครับ <laughs> เขา ดูแล้วเขาเข้าใจจัดวางครับ สถานที่ก็เขาเข้าใจบริหารจัดการสถานที่ได้ พอเหมาะพอเจาะนะครับ เมื่อกี้ก็มี เป็นชิงช้านะครับ ก็ให้มานั่งแช่มานั่งห้อยขานะครับ แช่น้ำนะครับ บนชิงช้า อันนี้ก็ปลาคาร์ฟครับเยอะแยะหมดเลย เยอะครับ เพลินครับเพลิน มุมไหนก็ได้ครับ แล้วก็จะมีสระน้ำ มีสระน้ำสำหรับ ผู้ที่มา พักที่นี่เนาะ อีกสักครู่นะครับ อันนี้กลับมานี่อีกรอบนึง <laughs> ครับ กบปลอมครับ <laughs> กบเซรามิกฮะ ดูสิครับ เขา ร้าน ออกแนวนี้เดี๋ยวนี้จะ นิยมกันครับ ทางเหนือก็มีเยอะครับ มีเยอะ พยายามจำลองธรรมชาติมาลงไว้ที่นี่ครับ เมื่อวันก่อนก็ไปที่แม่ริมเนาะ คลิปก่อนหน้านะครับ ที่ร้าน ไม้เฮือน เฮือนไม้นะครับ วันนี้ก็มานี่นะครับ เนี่ยครับชิงช้านี่ ก็มานั่งแช่เท้านะครับ น้ำก็จะเป็น ระบบหมุนเวียนนะครับ เนี่ยกับกาแฟลองชิมกาแฟดูก็ โอเคครับ ครับก็ แนะนำนะครับเพื่อนนะครับ ถ้า ผ่านมาเชียงใหม่นะครับ มาไว้สำหรับ รับรองแขกนะครับ ก็ปักหมุดไว้ได้นะครับ 42 Cafe and Restaurant นะครับ ที่หนองหอยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ